อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จะเช้าแล้วล่ะนะ แต่ทะเลหมอกทึบขนาดเนี้ย คงมีแค่ไม่กี่ที่ที่แสงแดดจะส่องมาถึง
จนจะเช้าแล้วเหรอ ได้บอกเป็นตัวช่วยสินะ บอกตามตรงว่าจนป่านนี้ ฉันเพิ่งจะรู้สึกกลัวว่าตัวเองจะสลายไป
เฮ้ย เจอพวกโจรสลัดตัวเล็กอีกแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยเฮ้ย
เงย
เออ
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อะไรนะ
เรือหลงเข้าไปติด ในหน้าน้ำประหลาดแบบเมื่อตะกี้อีกแล้วล่ะ
เฮ้ยดูท้องฟ้าด้วยนะ
เออ
มีอะไรบนท้องฟ้า ฟ้าใกล้สว่างแล้ว
หมอกค่อยๆจางแล้วนะเนี่ยไงไปอย่างนี้ล่ะ
หรือว่าพวกเรากำลังจะออกจากเขต Foreign Triangle แล้ว